สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้พาเพื่อนๆมา ทำสวน เอาได้คนงานมาสี่คนวันนี้มาช่วยกันทำสวนที่สวนหลังบ้านคุณยายนะคะ เพราะว่าพอได้ฝนตกลงมาแล้วมันจะ พวกหญ้าพวกอะไรก็จะขึ้นแล้วยิ่งไม่มีคนอยู่ ถ้าเราปล่อยให้รกรุงรัง มันก็จะเป็น ที่น่ากลัวเปล่าๆนะคะ แล้วก็กลัวงู นะคะ กลัวงูกลัว ตะขาบอะไรพวกนี้จะเข้าบ้านนะคะ ก็เลย ให้คนงานมาทำนะคะ ดูข้างหลัง ข้างหลังที่เพื่อนๆมองเห็นนี่นะคะ ก็จะเป็น ป่าจะเป็นต้นลำไยแล้วก็ต้นพวกผักพวก มะตูมมะตูมแขกนะคะ ที่เขาจะนิยมทานกับลาบนะคะ อร่อยมาก เพื่อนๆก็จะพี่พาเร่งพยายามเร่งให้ สปีดเร็วขึ้น ก็จะได้ยินเสียงเข้ามา คือเขาจะตะโกนถามว่าให้ทำยังไงอะไรไง เพราะว่าเขารู้ว่าพี่ พี่พาน่ะนั่งมองกล้องอยู่ตลอดเวลา พี่พาจะคอยคุมงาน โดยการบอกให้เขาไปตรงนั้นตรงนี้นะคะ ก็จะบอกถ้าเวลาเราพูดออกทั้งกล้องอ่ะ เขาฟังไม่ถนัด อ่า พี่พาก็จะโทรเข้ามือถือพี่สาวที่แกคุม พาเขามาทำงานนะคะ จะคอยบอกเขาว่าต้นนั้นอย่าฟันทิ้งนะ ต้นนี้อย่าฟันทิ้งนะ คือไม่ใช่อะไร กลัวก็จะฟัน กลัวก็จะฟันต้นผักพี่พาทิ้งนะคะ เพราะว่าต้นบางอย่างที่พี่พาเอามาปลูกแถวบ้านพี่พายังไม่ค่อยมี แต่บ้านพี่พามีเหมือนกับ ต้นต้นต้นผักผักเชียงดาวอะไรอย่างเงี้ย แถวนี้จะยังไม่มีคนค่อยรู้จักนะคะ แต่พี่พาก็หาซื้อมามาปลูกเอาไว้ แล้วก็หลังบ้านพี่พาก็จะมีต้นมันปู พี่สาวพี่พาก็ฟันทิ้งไปแล้วรอบหนึ่งได้ ทะเลาะกันหัวนั่นเลย แกก็บอกมันรก มันรกเปล่าๆก็เลยฟันมันทิ้ง ต้นมันปูของพี่พานะคะ ตอนนี้พอเสร็จจากตรงนั้นเสร็จนะคะ ช่วงบ่าย พอช่วงบ่ายช่วงค่ำๆก็ มาทำอีกมุมหนึ่งนะคะ ใน ในกล้องวงจรของพี่พาเนี่ย พี่พามีคนถืออยู่สามคน ก็มีลุง ลุงนี่ นี่นี่คนนั่งข้างหลังเนี่ย แล้วก็มีหลานอยู่ที่บ้าน แล้วก็มีพี่พามีถืออยู่สามคน ในช่วงที่พี่พากำลังนั่งดูกล้องอยู่ ก็มีอีกคนหนึ่ง อาจจะเป็นลุง หรืออาจจะเป็นอีกคนหนึ่ง ก็มาดูเหมือนกัน มาดูกล้อง เรากำลังดูอยู่เพื่อนๆจะเห็นเดี๋ยวกล้องก็จะขยับไปขยับมา พี่ภาก็จะตัดออกไปมั่งแต่มันก็เป็นอะไรที่ขำๆดีก็เลยก็เลยเอามาแบ่งกันดูนะคะว่าเรา สมัยนี้ สมัยเทคโนโลยีนะคะเราทำเราคุยไปกับเขาเรา เราบอกเขาว่าเราอยากให้ทำตรงไหนเราอยากให้เขาอะไรตรงไหนเราก็จะบอกกับเขาแล้วคนงานพี่ภาน่ารักทุกคนนะคะยังไม่ได้เจอกัน เป็นๆนะคะแต่ เขาก็โอเคเขาเข้าใจว่าเราเออเราเราไม่ได้ตั้งใจมาคุมเขาแบบ อะไรมากมายแต่อยากจะมาบอกเขาเห็นไหมคะกล้องขยับไปขยับมา ก็จะมีทำกันอยู่หลายจุดค่ะทุกคน นี่ก็เป็นอีก โอเคนะคะทุกคนขอบคุณที่รับชมแล้วก็ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะคะมาดูมาดูความ ความที่ว่าหัวใจเราอะ รัก รักและห่วง ห่วง ไร่นาสวนของเราขนาดไหน ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ